เอาใครที่มองหาคัน spinning ตกปลาสวายลงหน้าดิน สไตล์ Shimano เจ็ดฟุตต่อโคนจัดเจ้าคันนี้ได้เลยนะคะ Shimano Nexave นะคะ ตัวนี้จะเป็นงานแนวออสเตรเลียนะคะ ที่ถืออยู่นี่จะเป็นคันเจ็ดฟุตต่อโคนนี่รอยต่อตรงนี้ แต่งัดแบบไร้รอยต่อลงยันโคนนะคะสำหรับคนที่ชอบ weight อ่อนหน่อยนะคะ ไม่ชอบ weight สี่ขีดแปดแนะนำเจ้าคันนี้ได้เลย เอ้าทำไมพี่ถึงบอกว่ามันเป็นคันแนวออสเตรเลียครับ ก็เจ้าตัวนี้จะเป็น Shimano ออสเตรเลียนะคะเขาเป็นคนออกแบบนะ ดีไซน์ก็อาจจะไม่คุ้นตาของคนบ้านเรานะคะ แต่หนูเจอลูกค้าบ้านเราเนี่ยชื่นชอบกันเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเทียบเท่าเนี่ย จากที่งัดไปเมื่อกี้มันน่าจะประมาณพวกคัน พี อี สามขีดหกหรือ สามสิบหกสิบ ปอนด์นะคะ แต่ว่า weight ที่เขาตีมาเนี่ยมันคือ spin heavy line นะคะ weight line แค่หกถึงสิบสองกิโลนะคะนะ weight เหยื่อ สามสิบถึงแปดสิบ กรัมนะคะ เป็นคันของ Shimano มาพร้อมซองนะคะ เจ้าตัวที่งัดแล้วก็ถ่ายคลิปอยู่นี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบคันตกสวายปลาบึกไซส์กลาง หรือว่าลงงานหน้าดินนะเอาไปปักท้ายเรือนะคะ ไม่อยากได้คันที่ weight แข็งมากตกปลาไม่ได้ใหญ่มาก แนะนำเจ้าตัวนี้นะคะ สักพวก หกถึงยี่สิบกิโลเนี่ยมันจะสนุกมากๆเลยนะคะ ดีไซน์แจ่มๆ เป็นคันที่ทางฝั่งออสเตรเลียเนี่ยเขาตกปลาไพหรือปลาเพิร์ดบนเรือนะคะ คือตกแล้วก็งัดยกขึ้นมาเลยนะคะนะก็ดีไซน์สวยน้ำหนักคันเบานะคะ มาพร้อมซองอย่างดีนะคะ นี่ด้ามเต็มนะใครที่มองหาคันด้ามเต็มอยู่นะคะ จับง่ายกระชับมือนะคะ รีซีฟแต่งนะคะ นี่ไกด์ซิก ทนทานแน่นอน เจ้าตัวนี้จัดราคาโปรเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ มาพร้อมซองอย่างดีนะคะ มีมาแค่สิบคันเท่านั้นจัดด่วนๆเลยนะครับผม